ห้าทรงผมที่ทำแล้วดูมั่นใจและสวยแล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับ Soda Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะคะโซเอาใจสาวออฟฟิศและก็คุณครูนะคะ หลังจากที่โรงเรียนเปิดเทอมแล้วเนี่ย เราก็จะต้องกลับไปทำงานนะคะ ก็มีคน request นะคะ ขอให้ทำ how to แต่งหน้า how to ทำผมกันเข้ามานะคะ และในวันนี้นะโซจะมาจัดให้ห้าทรงผมที่ทำแล้วดูมั่นใจและสวยแล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวทรงแรกนะคะเป็นทรงที่ง่ายและ basic มากๆเลยนั่นก็คือการหนีบตรงแต่ว่างุ้มปลายผมเข้านะคะซึ่งลุคสาวออฟฟิศดูแพงลุคคุณครูดูแพงนะคะ แบ่งผมเท่าๆกันจะแบ่งข้างที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ แต่โซก็จะแสกกลางประมาณนี้นะ โซก็ใช้มือเลยนะคะ หรือจะใช้หวีที่ตัวเองมีก็ได้นะคะ แบ่งแบ่งเท่าๆกันแบบนี้นะ ใครผมยาวก็แบ่งแบบนี้ตามโซได้เลยนะ เสียบเครื่องหนีบนะคะ ให้มันร้อนเลยนะทุกคนตั้งแบบให้มันร้อนเลย ร้อนจัดๆเลย เพราะไม่งั้นมันจะไม่ตรงนะคะ แล้วเราก็มาจับทีละช่อนะคะ แต่ถ้าใครผมหนาอาจจะใช้ยางรัดเป็นชั้นๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็หักข้อมือนะคะ ด้านปลายให้มันงุ้มแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ลูดลงมา แล้วก็เริ่มหักปลายตรง ใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆปลายผม เห็นเปล่า แล้วเราก็จับ อันนี้มาม้วนปลายหน่อย ให้มันงุ้มเข้า มันจะงุ้มเข้าประมาณนี้นะคะ
A few moments later.
เสร็จแล้วนะคะ ทรงแรกนะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเห็นปะ ผมมีความแบบเด้งสปริงดูสุขภาพดีมากนะคะ เราก็ทัดหูข้างหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ต่างหูเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เราก็เอาอันเนี้ยไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ทรงที่สองเลยนะคะผมสำหรับทรงที่สองนะคะ โซจะใช้เป็นเครื่องม้วนอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นเครื่องหนีบเหมือนเดิมหรือว่าที่ม้วนลอนก็ได้นะคะสำหรับการใช้เครื่องหนีบนะ โซก็จะใช้เป็นแบบจับช่อแบบนี้เนาะ แล้วเราก็เอาเข้าไปนะคะ ตั้งเป็นแนวตั้งฉากนี้เนาะ แล้วเราก็ม้วนเข้าหาตัวเองนะคะ แล้วก็บิดข้อมือ อย่างนี้นะ มันก็จะได้เป็นแบบลอนประมาณนี้นะ
A few moments later.
เสร็จแล้วนะคะ ทรงที่สองก็จะประมาณนี้เลย ทรงนี้อาจจะทำนานนิดนึงนะคะ ถ้าใครแบบที่ต้องตื่นเช้ามากๆเนี่ยโซแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ โซจะม้วนแบบนี้เลยนะคะ พอเช้ามาปุ๊บ โซก็จะมาทำแบบนี้ค่ะทุกคน ให้เราทำแบบนี้นะ เอามือเข้าไปนะ แล้วก็ก้มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเอามือเนี่ยสางนะ โซก็สางแบบนี้เลย ใช้มือนะคะ เสยขึ้นเลย เสยผมขึ้นแบบนี้เลยนี่ก็จะได้ลอนคล้ายๆแบบน่ารักแบบนี้เลยทุกคน นี่ก็คือทรงที่สองผ่านไป เดี๋ยวเราไปทรงที่สามเลยค่ะ เป็นทรงมัดผมแบบคล้ายๆนะคะ ก็คือเป็นแบบแนวสาวเกาหลี ก็สำหรับใครที่ทำแบบม้วนแล้วนะคะ ทุกคน ม้วนแบบนี้แล้วเราก็จะมัดเป็นเป็นลอนคล้ายๆของเกาหลีได้เลย ก็จะออกแบบดูน่ารักมาก โซจะใช้เป็นยางแบบนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะใช้ยางที่ตัวเองมีได้เลยเนาะ โซชอบยางแบบนี้มันจะมัดง่ายแล้วก็ทนมากนะคะ ก็จะรวบนะคะ รวบแบบนี้ มัดเลย เสร็จแล้วนะ เราลืมบอกว่าตอนที่เรารวบเราปล่อยปล่อยผมมาด้วยนะคะ ปล่อยผมอาจจะปล่อยเยอะปล่อยน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ว่าโซอะตัดสั้นไง มันก็เลยอาจจะเยอะกว่าทุกคนนิดนึงให้เราดึงพองๆนิดนึงด้านหลังนะคะ ให้มันแบบใช้มือจับไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจีบเท่าไหร่นะคะ จับแบบขยำขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้มันดูแบบพองๆคลายๆนะคะ อาจจะเอาปอยด้านหน้านะคะ มาทัดหู หรือถ้าใครมีโบมีกิฟต์นะคะ เราก็เอามาติดหลังด้านหลังได้เลย มันก็จะดูแบบน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ใส่ต่างหูจะเป็นต่างหูวงกลมๆก็ได้นะคะ ทรงนี้ก็จะดูแบบหวานๆ ดูเกาหลีเกาใจนะคะ ดูทรงที่สี่กันเลย ทรงที่สี่นะคะ ก็ง่ายเหมือนกันนะ ก็จะเป็นดังโง่นะคะ ก็มัดดังโง่เนาะ เราก็รวบ รวบนะคะ เราจะรวบขึ้นแบบนี้เลยก็ได้ แต่วิธีที่ง่ายสำหรับมือใหม่ทำตามได้นะคะ โซแนะนำให้ก้มหัวนะคะ ก้มหัวเลยก้มหัวนะทุกคนเนี่ย ก้มก้มแบบนี้เลย แล้วก็ใช้มือสางมาด้านหน้านะคะ แล้วเราก็รวบขึ้นแบบนี้เลย นี่รวบขึ้นแบบนี้เลย จับแบบนี้ไว้เนาะ แล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะ มือข้างหนึ่งก็ม้วนผมนะคะ ม้วนผมแบบนี้ ชึบ แล้วก็ใช้มืออีกด้านหนึ่งมาจับ เริ่มม้วนไปแล้วนะ เริ่มม้วนไปแล้วนะเราอาจจะใช้กิ๊บดำนะคะ มาเก็บทีละอันก็ได้ หรือจะใช้ยางนะคะ ในการรัดสวมลงไปเลยก็ได้นะคะ นี่ โซก็จะเหลือปอยตรงนี้ไว้นิดนึงนะมันก็จะเป็นแบบปอยน่ารักนะคะ ก็มาหา ปอยหวานอีกรอบนึงนะคะดึงมาเล็กๆน้อยๆให้มา มีกิมมิคกับใบหน้าเรานิดนึง อันนี้ก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งทรงนะคะคือทรงที่สี่นะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ใส่ต่างหูเป็นวงกลมๆใหญ่ๆก็ได้ก็จะดูแบบน่ารักแล้วก็จะทำให้หน้าเราอ่ะดูเรียวด้วยนะคะต่อมานะคะทรงสุดท้ายทรงที่ห้าแล้วนะคะต่อมาทรงที่ห้านะทรงสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ยางสองเส้นนะคะในการทำเนาะเพื่อนๆจะใช้เป็นยางสีดำก็ได้นะอันนี้โซไม่มีโซเลยใช้เป็นยางสีฟ้านะคะให้เราแบ่งปอยผมที่เราต้องการจะเอาไว้ก่อนนะคะ แบบนี้โซก็แบ่งไว้สองช่ออย่างนี้นะคะที่เหลือเราก็เอาไปด้านหลังเลยรวบไปด้านหลังเลย การรวบหางม้านะคะทุกคนเดี๋ยวโซจะให้ดูด้านข้างก่อนก็คือเราจะรวบแบ่งครึ่งครึ่งหัวนะคะครึ่งบนแล้วก็ครึ่งล่างแบบนี้อันเนี้ยคือครึ่งบนส่วนอันเนี้ยคือครึ่งล่างนะคะ แล้วนะคะต่อมา ก็เดี๋ยวเอามาด้านหน้าก่อนนะอันเนี้ย แบ่งมาด้านหน้าต่อมาเราจะมารัดครึ่งล่างนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ผมตรงอาจจะยีด้านในอันนี้ยีแบบนี้ทุกคนใช้หวีนะคะยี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 เบาๆนะคะแต่แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าม้วนอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องยีก็ได้นะคะเราก็เอาทับลงไปแบบนี้ มันจะได้ประมาณนี้นะคะให้ทุกคนดูเดี๋ยวโซทำจัดทรงดีๆก่อน นี่มันจะทับกันแบบนี้ทุกคน คือผมมันจะดูหนา เออมันจะดูแบบว่าดูหนาดูสวยนะคือคนที่เป็นดาราทำออกงานเยอะนะ ทำง่ายนะคะแค่มัดสองต่อให้มันแบบด้านด้านด้านในกับด้านบนเนี่ยให้มันเท่าให้มันอยู่ใกล้ๆกันหน่อยถ้าห่างกันเกินมันจะไม่เนียนนะก็จบไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างห้าทรงห้าวันไม่ซ้ำทำแล้วดูมั่นใจมือใหม่ทำตามได้แน่นอนใครชอบทรงไหนนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วหวังว่าจะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะใครอยากให้โซมาทำ how to มาแชร์อะไรอีกนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องต่างๆเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะวันนี้โซขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ